ป๊าดพี่น้องแล้วมึงผักบุ้งป่านี่เขาเจ้าตัดลง เพิ่นขึ้นอีก มาเด้อพี่น้องมาเก็บผักบุ้งกับยายเมย์ บุ้งหน้าร้อน เด้อ เอาคือฝนสิตกแถบบัดที่นี้ ป๊าด เก็บรัวๆเลยพี่น้องนี่ นะ ออกอลังการเขาจะตัดเนาะ ป่าดำหน้าบัดนี้พี่น้องจ๋า กองไว้เดี๋ยวมาน้ำเก็บเอา ปานก้มดำหน้าพุ่นไปหอดพุ่นแล้วพุ่นนะ ไปนั่นไปลิเอาใบแก่ๆคนออกพี่น้องเขาก็แต่ยอดคนแกงละ มันขึ้นไหมเนาะ ผักมุงดาห่อนเป็นจังซี่แล้วพุ่นน่ะ อุ้ยหลายคัก เก็บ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  ป้านี่แม่คักอลังการ <laughs> อลังการ สำหรับยายแม่นะ คันบ่ตัดก็บ่ขึ้นเด้นี่ พูดนะ แกงส้มคักแท้ๆเด้ ได้เก็บตลอดปีวะผักบุ้งอันโซนยายแม่อยู่นี่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นตัดแล้วมันก็ขึ้นจังซี่แล้วนี่ นี่นะนี่ อ่อนเลยเห็นบ่นี่ กดทิ้งทุ่งไว้พูน เป็นหุดแสงสุดแสงหูแสงตา พูนหุ่นหอดพูน มันอยู่น้ำสายหวยสิพี่น้อง ย่างไปจนสุดพูนละพูน เดี๋ยวเขาเจ้าตัดจังสินะพี่น้องเอารถตัดเนาะ เพิ่นเอารถตัดแล้วย่ามมันก็บ่ขึ้นใหม่จังสินะ ก็เก็บกินได้พี่น้องจ๋า บ่ได้เบียร์เด้ <laughs> ฝนสิตกนี่ มาเห็นปลานี่กันซาวซะอีกตัวบัดนี้ ว่ามันขึ้นไปว่าซั่น ขึ้นอยู่ซั่นล่ะเนาะ เก็บกินได้เบิดแล้วพี่น้องนะ ซ้ำนั่นก็กินได้นั่น ไปแล้วเราก็ไปเลาะใบแก่มันออกเลยเนาะ ก็จะเอารถไถรถดันออกขึ้น แกงแซ่บคือกันเลยพี่น้อง สดๆ อยู่พุ่นนะ กองไว้หั่น ในเมืองในยอดพุ่นนะ จั่งซี้ เป็นแหนงๆ ขึ้นนะพี่น้องนี่ กินได้คือกันพุ่นนะ เห็นบ่ เป็นแหนงๆ ยังน้อยๆ อ่อนอยู่ดิ หลายโพดพี่น้อง มันเก็บได้เบิดแล้วพุ่น ไปแกง โอ้ ได้หลายแล้ว มันเลาะเบิ่งว่ามันขึ้นไปว่าซั่น ขึ้นแล้ว เพิ่นตัดเบิ่งอาทิตย์ก่อนบ่ฮึ ข้อยจำบ่ผิด นี่นะ ข้อยเห็นอยู่รถดึมดึนดึนดึนอยู่นี่ พุ่นแม่นเบิดนี่ กินได้เบิดนี่พี่น้อง คันได้เก็บมันก็หักม้วนสิตัวละ ลำน้อยๆ ก็แซ่บคือกันแหละ เอาบงนี่ก็สิพอแล้ว หลายโพด ถ้ามาเลาะเก็บผักบุ้งพี่น้อง พอแล้ว ได้หลายแล้วพุ่น หลายพุ่น ลำใหญ่ นี่ลำน้อยๆ จังซี้ <laughs> นั่น คันได้เก็บแล้วมันมันตัว ย่างมาเพาะ คือทรงยอดอวบๆ ว่าพี่น้อง อยู่ทางนี้นะ ทรงยอดอวบๆ เนาะ อ่อน อุ่นหลาย อ่อนๆ อยู่เด้ตัวนี้ หุ่น เก็บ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  เดี๋ยวไปกดจิ้งข้างบ้านอีกมื้อนี้ พอแล้วก็เก็บตัว ดีก็บ่มีกินตัวละ พุ่น พุ่นต้นใหญ่เพิ่น เป็นยอดเป็นยอดอยู่ ว้ายเหียมือ ปาดหลายแท้วะมีแต่ยอดใหญ่ๆอึบ ค่ากระเป๋า หักเปาะเปาะ <laughs> ปุ่นเดี๋ยวสิพาลงไปลุยบ่งหันพี่น้องคุณ เฮ้ยงามคัก กองไว้ก่อน ผลนกเป็นแดงๆอันก็กินได้ที่พี่น้องอ่ะนะเก็บกินได้แล้วอ่อนอยู่หั่น น่าลงไปยากนี่ นะอ่อนๆแม่นเบิดนี่เก็บได้นี่ แกงส้มไปลวก ได้กินก็ว่ากันไป บุ้งหน้าแล้ง หิบติดิข่อย อันใดเก็บกินได้ก็เก็บเนาะพี่น้องจ้ะ ผักปลอดสาร เอามาเบิ่งว่ามันขึ้นไปว่าซั่นให้เจ้าตัด ขึ้นอีหลีก็ สดๆเลย เด้อพี่น้องมาเก็บผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งน้ำยายมี เก็บรัวๆเลยป่านี่ ปานดำนาเว้ย ตาสะออน ยอดงามๆ ได้กินผักบุ้งหน้าร้อนก็ว่าดีแล้วเนาะพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าก็สิเก็บไว้ตั้งแต่หัวปี เจ้าไปแช่แข็ง ข่อยแช่แล้วข่อยลองเบิ่งแล้วมักไผมักมันพี่น้อง ข่อยว่าข่อยบ่มัก <laughs> แช่แข็ง เอามากินเฮ็ดกินลองเบิ่งแล้วข่อยขนไปถิ่มเบิด มีแต่หน่ออวบงามๆ มาขนไปถิ่มเป็นตั้ง 10 กว่าถุง ข่อยอัดไว้เนาะพี่น้อง ข่อยอัดแข็งไว้นะ ก็ตามบุญบาปสาธุเนาะ อย่าว่ากันเถาะ ข่อยว่ามันบ่แซ่บพี่น้อง บัดนี้เทิงอยู่ทางนี้ข่อยว่า คนข่อยอยู่นี่เนาะ ผักบุ้งฝรั่งมันมี พอได้กินอยู่พี่น้อง เขาจะตัดแล้วมันก็ขึ้นนะ ถ้าเฮาสิเอามากวกมาแกงจั่งซี้นะ มาหาเก็บเอาก็ได้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ บ่อึดบ่อยากนะ เจ้าตัดนำเส้นนำศอกคนทางมันสิบ่อึดบ่อยาก สายหอกสายหวยจั่งซี้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ เอาเฮีย อืดพี่น้อง ไว้ มันสิกินผักบุ้งพุ่น แม่นไปเบิดอ่อนๆอยู่เด้ พุ่น พุ่นก็สิพาเก็บพุ่น ถูเนื้อขึ้นยาวจังเลย เขาเจ้าก็มาตัดถิ่มอีกเด้บัดนี้ ทางนี่ ยาวจังเลย เพิ่นก็มาตัดถิ่มอีกแล้วนี่ นี่ โอ้ แดดออกแล้วบาดนี้ เหี่ยวแล้ว ผักบุ้งกองไว้พุ่น ไปเก็บมันได้พี่น้อง มุมนี้นู่น โอ้ย ฮ้อน เอา เหี่ยกะพอง ว้าด แดดออกมาแล้วพี่น้องจ้า โอ้โห ได้หัก ส่ำนี้ก็ว่าดีแล้วเด้นี่ พู้นล่ะ หักอย่างเดียวบ่ปาก ตานี่ก็ออก ตานี่ออกห่างๆ เนาะ ออกห่างๆ ย่างเก็บเอา พอละ ว่าแต่พอ เห็นอีกแล้วนี่ ผักบุ้งนาแล้ง บัวแล้งน้ำ เว้าก็เว้าเนาะ นำสายห้วยนี่หลายหลายเนาะ ข้อยย่างเลาะมาเลาะมาพี่น้อง มาเห็นจั่งซี้ ก็อดเก็บบ่ได้เบิ่งแหน่ ว่าแต่พอ พอ พอ หลายคักอีหลี มันขึ้นใหม่พุ้นน่ะ แม่นเบิด